ตอนนี้เรามาถึงนี่ ตลาดทุ่งเกวียน ไม่ได้ไม่ได้มานานแล้ว ดูที่ว่าปีเอ่อมันห่างไปมันเป็นสิบปีอะที่ไม่ได้มาเดี๋ยวดูด้วยว่าวันนี้มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างแต่ดูจากข้างนอกแล้วเนี่ย ดูแล้วนี่แบบ ค่อนข้างเปลี่ยนแปลงไปเยอะเมื่อก่อนมันจะเป็นเพิงๆแล้วก็มีร้านขายพวก อาหารป่า แต่ดูตอนนี้เหมือนกับว่ามีของเอ่ออาหารของกินเพิ่มขึ้นมาเยอะเลย ดูจากภายนอกแล้วคิดว่าเปลี่ยนไป เกินร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ลองเดินเข้าไปดูว่าจะเป็นยังไงบ้างเนาะอ่าฮะลองดูตลาดทุ่งเกวียนมีภาษาจีนด้วยแสดงว่าคนจีนลงนี่ ก็มีตลาดต้องชมด้วยนะครับต้องชม อันแรกเลยคือเจอไทยชนะก่อน แต่นั่นนะแต่ว่า
ทุกที่ทุกที่
ทุกที่ใช่ไหมอืม
ทุกที่ใช้ใช้ได้ต้องมีทุกที่เออ
เหรอไทยชนะ งั้นเราก็เดินผ่านไปก่อนใช่ไหมโอเค อ๋ออ๋ออ๋อ สวยไหม สวย
เออสวย
เออ เดี๋ยววางเลยถ้าล้มไปทั้งชั้นละสวยเลยคุณนะ ข้างในนี่เยอะเลย เดี๋ยวนี้ดีเดี๋ยวนี้ดีไซน์มันทำให้ดูไม่เชยไง เมื่อก่อนเมื่อก่อนมันจะเป็นทรงแบบ เอ่อเตี้ยๆบานๆอย่างนี้เดี๋ยวนี้กลายเป็นแบบของแบบ ดูดูเป็นของ มีราคา เออแต่ว่าหาง สัญลักษณ์ตาไก่ต้องเป็นหางหางแฉกๆอย่างนี้ถึงจะของแท้ ไปเดินดูดูอย่างอื่นไหม นี่ต้องต้องที่ลำปางที่เดียวเลยป่ะ
ที่ลำปาง
ถึงจะมีเยอะ ชิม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 ก่อนละชิมก่อนละเท่าไหร่ก่อน
อันนี้เกาลัดญี่ปุ่นค่ะ
ก่อนละญี่ปุ่นเหรอ
เนี่ยเกาลัดจีนค่ะ
อ๋อ
มีสองอย่าง
อ๋อนี่นี่นี่ของนี่ของอะไร
ของญี่ปุ่นกับจีน
อ๋อจีนอันนี้ญี่ปุ่นนี่จีนจีนเม็ดใหญ่
ค่ะจีนไม่ใหญ่ค่ะ
อ๋อแล้ว
อันนี้ของญี่ปุ่น
แล้วขายราคายังไงอ่ะของญี่ปุ่นขาย
ราคาสองร้อยห้าสิบลดเหลือสองร้อยค่ะ
โลนึงเหรอ
ค่ะ
แล้วของญี่ปุ่นอ่ะ
ญี่ปุ่นก็สองร้อยเหมือนกันค่ะ
อ่ะเท่ากันเลย
ค่ะ
อ๋อ
ลดให้ห้าสิบบาท
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดินเดินชมตลาดก่อนเพิ่งเพิ่งมาถึงอ่าอ่าชิมก่อนชิมก่อนเดี๋ยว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 น้ำใจ
อืม มันมีมีเนี่ย มันต่างกันตรงไหนเนี่ย
อันนี้เล็กหวานค่ะ
ต่างกันตรงไหน
ใหญ่หวานมัน
ฮะ
อ๋อ
อันนี้มัน อันนี้หวานค่ะ
อืม
อ่า อันนี้ถุงใหญ่สองร้อยถ้าซื้อสองถุงสามร้อยห้าสิบจ้ะ ลงให้อีก
สองถุงรวมกันสองร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบจ้ะ
สองโลเหรอ
ค่ะสองโล
หนัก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 หนึ่งโลเลย
ค่ะอันนี้สองโลจ้ะแบบนี้สองถุงเนี่ยสองโล ถุงเดียวเนี่ยถุงละโล
อืม
ราคาเท่ากันเอาอย่างละถุงก็ได้สามร้อยห้าสิบบาท เสียให้นะเดี๋ยวแม่ค้าแถมให้อีก
มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยว เรื่องก่อนรถจอดตรงนี้
จ้าเดี๋ยวกลับมาซื้อร้านนี้นะ
ถึงไงต้องต้องผ่านตรงนี้อยู่แล้ว
ค่ะค่ะ
อืม อืมนะ แม่ค้าแม่ค้าแม่ค้าก็สวย โอเคนะเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
เดี๋ยวแวะมา
ค่ะค่ะ
แม่ไส้อั่ว
เยอะเลย
กินได้นะไอ้ไส้อั่วเจ้าสองร้อยแปดสิบเจ้า
โลอะไรครับเนี่ย สองร้อยแปดสิบโลหนึ่งอ๋อ
เจ้า ชิมดูบอก
แต่ยังไม่ซื้อนะขอชิมดูก่อนได้ไหม
ไม่เป็นไรจ้ะ
ไม่เป็นไรใช่ไหมแต่แม่ค้าใจดี
เอาเลยจ้ะชิมเลยดูที่เอานี่
เอาไหมน่ะ
อันนี้ค่ะ
อันเดียวอันเดียวพอ
ชิมแล้วลูก
เอาอะไรครับ
น้อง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 ก็ไม่กิน
ไส้อั่วนี่มันต้องคู่กับน้ำพริกหนุ่ม
จ้ะ
<laughs>
แคบหมูก็คู่ได้น้ำพริกหนุ่ม
เอออยากซื้อแคบหมู
สวัสดีค่ะ อุ้ยไฟดันมาดับไส้อั่วพี่ไม่สวยเลยเจ้า
อ๋อเพิ่งดับ ฮะ
ถ้าไฟออกนะสวยสวย
อืม
อืม
ไฟมันดับมันก็ดูแล้วสีไม่สวย
ใช่ไหมนะอร่อย
ถึงว่ามันมันมืดอ่ะอร่อยใช่ไหม
ชื่ออะไรชื่อร้านเลย
สุภาวดีเจ้าด้านบนนี้เลย
อ๋อด้านบนนี่
อ๋อ
จ้าร้านสุภาวดีจ้า
ร้านบาบาดี
จ้า
โอ้แนะนำร้านนี้เลยนะมีไส้อั่ว
เจ้า
confirm ได้ว่าอร่อย
แม่ชอบกินนี่ไม่ใช่เหรอ
ใช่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 
ไปลองชิมดูไหมลูก มีให้ชิมนะลูก
ชอบกินน้ำพริกหนุ่ม
นี่ค่ะชิมได้ลูก
พอดีไอ้นี่ไอ้ไอ้นี่มันเป็นมังสวิรัติ
อ๋อมา
ผมเลยชิมแทนเลย
เจ้าเจ้าเจ้า
แต่เขาชอบกินอันนี้อย่างเดียว
เจ้า
อืม เอาล่ะเดี๋ยวกลับมานะป้านะ
จ้า ไม่เป็นไรค่ะ
ก็จะเหมือนเหมือนกันเนาะหลายๆร้าน
ทางขวาเป็นเกาลัด ทางซ้ายเป็นไส้อั่ว
<laughs>
ไม่นะเพื่อนเพื่อนพี่มันขายขายสี่ร้อยไงอันนี้แค่สองร้อยแปดสิบเอง
อืม อืม
เออมันจะสู้เขาได้เหรอวะ
อ่ะตรงนี้ไฟเมื่อกี้ไฟดับ
อ่ะทำไมดับ โลไหน
โลร้อยหกสิบ
ร้อยหกสิบ
ค่ะ ดูก่อนได้ เอาเท่าไหร่ก็ได้
เอ๊ะ นะอันนี้ เป็นเป็นหมูป่าเลี้ยงเลี้ยงแล้วใช่ไหม
เลี้ยง
เลี้ยงหมด
อืม
อันนี้เก้งหรือควาย
อันนี้เป็นเนื้อหมัก
เนื้อหมัก
ค่ะ
เนื้ออะไรเนื้ออะไร
เป็นหมูเนื้อแดง
อ๋อ อ่าเดี๋ยวนึกว่า ไก่ไก่ก็สวยอันนี้นกนี่หว่า
นกกระทา
อ๋อ
เป็นกระต่ายเลี้ยงมา
อืมใช่ ต่ายก็มีคนนิยม
ค่ะ
แต่นกนี่กินบ่อย
ค่ะ
ที่กรุงเทพมีขายเยอะ
เขา มันหมดไข่แล้วเขาก็มาทำ
อ๋อมันเป็นมันเป็นนกกระทาเลี้ยงที่มาเอาไข่มาใช่ไหมอ๋อมีหน้าเออที่ว่าถึงกรุงเทพถึงได้มีคนมีขายเยอะนกกระทา
ค่ะ มีเยอะเหรอคะสงสัยฟาร์มแถวนั้นเยอะ
เออ เขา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 เอาไปเอาไปปิ้งกับเอาไปทำไปปรุงแล้วอ่ะเออไปเสียบแล้วใช่
เอาไปเสียบ เสียบไม้แล้วก็ย่างแล้วก็ทำน้ำจิ้มเนาะ
เออ
ค่ะ
ซื้อซื้อกินบ่อย
ค่ะ
อ๋อแต่นี่นี่เป็นสดสดเลย
ค่ะ สดๆมันจะ คือว่ามันจะควักไข่อะเนาะ ไข่
อ๋อเดี๋ยวเขาจะมีตลาด เป็นไงสนใจไหม
<laughs>
ฮัลโหล
ของก็มีนะพี่ หน้าหวานยี่สิบบาท
ไม่ได้ยังไม่ได้กลับ เมื่อก่อนเมื่อก่อนนี่เจอเจอบนบนไอ้อะไรวะ ทางไป ริมเมยอ่ะ
เออใช่ใช่
โอ้โหเพียบ เมื่อก่อนไม่ค่อยมีคนรู้จักเยอะไปหมด ไส้อั่วเมื่อกี้เมื่อกี้ไปกินไส้อั่วร้านไหน
ร้านป้าต้องต้องย้อนไปร้านป้าอีกรอบ
เอ้ยแต่ แต่ไส้อั่วเขาโอเค ไฟสวยนะ ขึ้นไป ดูดูเพลินๆเหมือนตลาดวโรรส นึกนึกว่านึกว่าเดินอยู่ในตลาดวโรรส นี่ไง แหนมนี่แหนม
ร้อยเดียวค่ะ
เออแหนมหมูที่กินเมื่อวานนะ
ใช่ป่ะ
<coughs> ใช่
ไอ้ที่เขาเรียกแหนมหมูส้มเนี่ยเหรอ
จ้า
อ๋อ
จ้าห่อใบตอง
แล้วแหนมที่เขากินเปล่าๆอ๋ออันนี้ใช่ไหม
อ่าลองดู
อ๋อนี่เหมือนเหมือนกันเลย
จ้า
อืม อ๋อทำไมน้ำพริกหนุ่มนี่มันสี
อืมน้ำพริกหนุ่มทำสดๆเลยครับน้ำ
เขียวสดจังเลยอ่ะ
อ๋อนี่
น้ำย้อย
สดเลยนี่นี่นี่เผ็ดน้อย เผ็ดน้อย
หาซื้อมะนาวหน่อยแถวนี้ไม่มี
นะ ซื้อซื้อมะนาวทำอะไร
กินกับไอ้เกลือดำ <laughs> สนใจไหม
ก่อนก็ได้นะ ก่อนก็ได้ อ๋อมีเผ็ด
มีเผ็ดมากมีเผ็ดน้อย
ไส้อั่วไหมคะไส้อั่วชิมได้ค่ะ
อยากอยากอยากให้กินอันไหนก่อน
อันนี้เผ็ดน้อยอันนี้เผ็ดมากกินได้เลย
อันนี้อันนี้อันนี้เผ็ดมากนะ ปกติแม่กิน
แบบไหนดีคะมาดูก่อน
ผมกินเผ็ดน้อย
โอเคเผ็ดน้อย
เผ็ดมากไม่ค่อยไหว
เผ็ดมากก็ยังก็ยังไม่ยังไม่ไม่ไม่จัดมาก
มันไม่ได้เผ็ดจี๊ดอะค่ะ
ยังไม่เผ็ดจี๊ดนะเออ
จ้ะ
ก็ ขายไงน้ำพริกน้ำพริกเผาเอ้ย
น้ำพริกมีสามถุงร้อยมีห้าสิบถ้าอันนี้จะสามกระปุกห้าสิบ สามกระปุกห้า
สามหกห้าสิบ นี่ต้องไม่กินอย่างนี้ใช่ไหม
ต้องเอาเก็บไว้ที่เย็นวะเนี่ย
ช่วงเดินทางได้สองถึงสามวันอยู่ค่ะ
เหรอ
ค่ะ กลับไปถึงบ้านไปใส่ตู้เย็นต่อได้เลยช่องธรรมดาหรือช่องฟรีซได้เดือนหนึ่ง
ไม่เคยเก่งภาษาอังกฤษ
ไม่กินที่เดียว
ภาษาอังกฤษว่าอะไรเชิ้ต เชิ้ตเดียวแล้วกางเกงแล้วยีน
แล้วครับหมูอ่ะ
แคบหมูมีติดมันไร้มันหมูกระจกถ้าขนาดนี้จะห้าสิบขนาดนี้จะหนึ่งร้อยถ้าแบบนี้จะร้อย
เดี๋ยวอันนี้เรียกว่า
หมูกระจกค่ะ
กระจก
แบบที่พี่ชิมเมื่อกี้ค่ะ
นะ
ถ้าเป็นติดมันจะเป็นตัวนี้
อ๋อ
มันจะกรอบนะคะมันไม่ได้แข็งนะคะ
นะไปเคยซื้อหมูกระจกไปแล้วมัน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 แข็งแข็งหรือเราไปทิ้งไว้นานวะ
มันถ้ามันแข็งแข็งมันจะเป็นอีกแบบนึงอะค่ะ
อ๋อเราไม่ใช่อย่างนี้ใช่ไหม
มันจะใสๆหน่อยนึงค่ะ อันนี้มันที่พี่ชิมเมื่อกี้มันมันกรอบมันไม่ได้แข็งอะ
อืม
เนี่ย
เออแต่มันกรอบ
ค่ะ
เนอะ
ใช่
ไม่ได้นะแม็กกินไม่ได้อะ
เราไม่ได้เอาแบบที่แข็งๆมา
เลยชิมแทนแล้วกันนะ
อืมอะไรครับ คนถ่ายทานมังสวิรัติ
อันนี้จะเป็นติดมันจะเป็นก้อนกลม
ไหนไหนเห็นไหมยั่วหน่อยยั่วเท่าไหร่
เอาตั้งแต่เดือนหนึ่งก็ได้
เริ่มลังเล
อืม แถวนี้มีขายข้าวเหนียวป่ะครับ
คะ
แถวนี้มีขายข้าวเหนียวไหม
นี่ค่ะ
นี่เลยซื้อน้ำพริกหนุ่มไปกินกับข้าวเหนียว
เอาแบบไหนอะแม็ก
เผ็ดน้อย
เอาไม่ใช่เอาเอาแบบเอาไปกระปุกอย่างนี้
สามอันห้าสิบ
เออเอาไปกระปุกกระปุกใช่ใช่ใช่
กระปุกดีคุยอย่างเงี้ย
ถุงละห้าสิบแล้วก็มีสามห้าสามหนึ่งร้อย
เอานี้ดีกว่าเอา ปนกันได้ใช่ไหม
ทนได้เลยค่ะ
เอาสามกระปุกเอาเผ็ดเอาเผ็ด เผ็ดนี่อันหนึ่ง
เอาเผ็ดน้อยสองเผ็ดมากหนึ่งเนาะ
ใช่
ค่ะ
แล้วก็อันนี้อันหนึ่ง
ค่ะ
ทั้งหมดร้อยหนึ่ง ใช่ไหมครับ ตัวนี้คนมาเที่ยวเยอะไหมครับ
เมื่อ หยุดติดกันหลายๆวันที่ผ่านมานี่คนเยอะมาก
นะฮะคนคนอั้นมานานอ่ะอยาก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 มาเที่ยว
เมื่อวานกับสองสามวันที่ผ่านมานี่ก็เยอะมาก
อ๋อดีดีแล้วดีแล้วขอให้ขายดีดี
ค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะค่ะค่ะ
แต่เดินทางง่ายเหมือนกัน
ต้นตำรับ มันน้อย เดี๋ยวเขาเดินก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะตั้งหมดก่อน <laughs> เออขอบคุณมากไหมครับ ใช่ เหมือนมีนะเพราะเมื่อก่อนเมื่อก่อนสมัยก่อนมามันมีมันมันมีขายขายแบบอาหารสดใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวนี้มันมาเหมือนกับทัวร์ลงเนาะเลย
อืมเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนเปลี่ยนไปแล้ว
เหมือนยกตลาดยกตลาดลง ยกตลาดหรือว่า ไม่เจออีก วนหาตั้งนานร้านน้องยิวเนี่ย
อบทอดค่ะถ้าอบไม่มีน้ำมันนะคะ
เหรอเท่าไหร่นะเมื่อกี้ถามลืมแล้ว
อันนั้นสองร้อยห้าสิบนะเฮีย
เหรอ
จ้ะถ้าอบอยู่นี่ นั่นเป็นทอด
อ๋อนี่อบ
จ้ะ
ราคาเท่ากัน
สามร้อยห้าสิบทอดสองร้อยห้าสิบ
เอาแพงแพง อ๋อแพงแพงมากันนิดนึง
จ้ะ
อ๋อ และเนี่ย
อบมันอร่อยค่ะ
อ๋อมีมีมีสองมีสองตานะน้องยิวมีตาเก่ากับตาใหม่อันนี้ตาโชว์รูปร่างด้วย
จ้ะ จ้ะ
อ๋อของแท้แน่นอนใช่ไหมว่าว่ามี
แท้แน่นอน จ้ะ
ของกลัวของปลอม
ไม่มีปลอมค่ะแล้วมีปลอมก็ปลอมได้
อืม
เลยต้องมีรูปร่างของเจ้าของร้านอยู่ด้วยอืม
จ้า
อ่า
อ๋อช่องสามสิบสองกับช่องเก้า
เออ อ่าอันนี้อันหนึ่งอันนี้อันหนึ่ง
เดี๋ยวเนาะ
อืม
อันนี้ซื้อแค่หมูไส้กรอกเหรอ ไม่เอา
ซื้อมาแล้ว เมื่อกี้เมื่อกี้เดินเดินผ่านมาเมื่อกี้
ลงยูทูบให้หน่อยนะกับ กิน
เฮ้ยแล้วหยิบหยิบหยิบตังค์กันหยิบยืมตังค์ก่อน
เจอแล้วนี่ไม่ได้ใส่เกียร์จ้ะ
ยังไม่ได้กด
นั่นที่ใส่เกียร์นะ
เอามา หยิบหยิบมามีมีเท่าไหร่ห้าร้อยพันหนึ่ง ซื้อของเพลินเลย
เออผมว่าซื้อ
อ่ะ อ๋อ ขอขอจิ้มหน่อยนะ
เอาเลย
อืมเนี่ยเนี่ยอันนี้ที่บอกว่าเพิ่งหัดกินแล้วกินได้แล้วเนี่ย
อ๋ออันนี้
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เป็นเป็นหนอนหนอนไหมไหมล่ะ
หนอนไหมหนอนไหมอร่อยอร่อย
หนอนไหม
ไหมอร่อยนะ
อร่อย
อันนี้เป็นอันนี้เป็นหนอนมาจากต้นไผ่
อันนี้ไอ้รถด่วนนี่มันต้นไผ่ใช่ไหม เดี๋ยวนี้เขาเลี้ยงกันได้แล้วเหรอ
ยังไม่ได้
อ้าวเหรอ
ก็รวยเฮีย
อ้าว เออนี่ต้องเอาไปที่ต้นไผ่เลยเหรออ๋อแสดงว่าแถวแถวแถวนี้เยอะดิ
แถวบ้านเราไม่ค่อยมีแต่มันมีนักเจอซ้อนนะคะ
อ๋อต้องมาที่แจ้ซ้อนอ๋อ
บ้านเรา
อืม
มีมันมีไม่เยอะ
มีไม่เยอะ เห็นเห็นแมงดาแล้ว
โทรสั่งได้นะคะ
ไม่กล้ากิน นี่ อันนี้ร้านนี้
เอาเลยค่ะ มันนั่นมีไข่นะยายกินไข่ไข่
นะ
ไข่
เห็นไหมนี่ อะไรนะ จิ้งหรีดจิ้งหรีดจิ้งหรีดนะ
จิ้งหรีด โอ้พอดีเป็นจิ้งหรีดดำอยากกินจิ้งหรีดขาว
จิ้งหรีดขาวเดี๋ยวรอรอเดี๋ยวมาอยู่ในทีวีในทีวี เดี๋ยวรอจิ้งหรีดขาวก่อน นะไอ้จะกินกินดาราเนี่ย
<laughs>
จิ้งหรีดขาวไอ้ที่เป็นคนที่เป็นนักร้องไง เออวงเทวันที่เป็นลิเกไง คุณจะกินจิ้งหรีดขาว ป่าป่าป่าขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ